สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อย อ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหก ตามที่พ่อจ๋าได้ออกมาโพสต์ว่าได้มีขโมย ซึ่งเป็นคนในวงเสียงวิหกแหละ ได้มาขโมยเงินจำนวนสองแสนบาทค่ะเนาะ หลายคนได้เดาเป็นผู้นั้นผู้นี้ แล้วไปเจาะจงนำ เจาะจงว่าเป็นคนในวงของเพิ่น เจาะจงว่าเป็นต้าวเบิร์ดแน่ เจาะจงว่าเป็นน้องธนดลแน่ ซึ่งคุณย่าก็ก็เคยเว้าแล้วเนาะค่ะเนาะว่า เวลาไปเจาะจงคน ไปไปคอมเมนต์อิหยัง อย่าไปคอมเมนต์เจาะจงถ้าตัวเองไม่รู้ไม่มีหลักฐาน ถึงแม้นว่า เอ่อ เจ้าคิดว่าเท่านี้ออกไป เอ่ยชื่อเพิ่นออกมา เพิ่นก็เกิดความเสียหาย เกิดความบ่สบายใจ แล้วมันแก้คืนบ่ได้เดะ แล้วมันก็จะเป็นตราบาปติดตัวของเขาตลอดไป ถ้าเขาบ่ได้เป็นคนเอาไป มันเฮ็ดให้เกิดเกิดความเสียหายจากการคอมเมนต์ของของ เอฟ ซี หรือต่างๆนานาไผสิเป็น เอฟ ซี หรือบ่เป็น เอฟ ซี ก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ผู้ใดก็ช่าง อย่าไปเจาะจงถ้าไม่มีถ้าไม่มีหลักฐาน เจ้าจะไปคิดว่า คิดว่าผู้นั้นคิดว่าผู้นี้มันคิดบ่ได้ คิดออกไปเป็นตัวอักษรถ้า ถ้าเพิ่นเหลืออดอีหลี เพิ่นอาจสิฟ้องคุณทางด้านเอาฟ้องร้องกันได้ สิเกิดการฟ้องร้องกันได้ เพิ่นสามารถฟ้องร้องได้ อันนี้ก็ขอบอกขอเตือนขอกล่าว เอ่อ กลุ่มเกรียนโซเชียลทั้งหลายเนาะค่ะเนาะว่า ก่อนจะคอมเมนต์ทุกอย่างออกไป ให้คิดตรึกตรองให้ดี เพราะมันมี มันมีผลต่อชีวิตของเจ้าของแน่อยู่เดะ ถ้าคอมเมนต์หลายๆ อย่างช่องหลายๆคน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มออกมาฟ้องร้องแล้ว บางครั้ง ครั้งเทื่อสองเทื่อมันก็โอเค บางครั้งมันมันมากเกินไป น้องน้องดลก็ได้ออกมา เอาเอาคอมเมนต์นั้นออกมาพร้อม ถ้าคุณคอมเมนต์ไปเพิ่นอ่านเจอแน่นอน เข้าไปคอมเมนต์ในช่องของเพิ่นเนาะมันมันมันบ่ดีบ่งาม ด้วยความเหลืออดของพ่อจ๋าก็ได้ออกมาฟาดแฮงหลายเติบ พ่อจ๋าฟาดว่าจั่งใดฟาดเจ็บแน่อยู่นะคะ อย่าไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้ รู้เท่านี้ก็พออยู่เฉยๆครับ ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของทางกฎหมาย อย่ารู้มากกว่าคน คนในหลาย เดี๋ยวมีหยังผมสิโพสต์ให้รู้ดอก มันเป็นจั่งใด มันนอนบ่หลับบ่ มันนอนบ่หลับติ อาการเป็นจั่งใดบอกมาดู นี่แหละ คือพอได้ยินอิหยังมาก็สิก็สิไปคอมเมนต์ไป คือมัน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 เกินไปมัน อยากความอยากรู้อยากเห็น สิมีอีกคลิปหนึ่งที่ความอยากรู้อยากเห็นของ เอฟ ซี ของมนุษย์มนาเฮานี่ล่ะ <laughs> อยากรู้มากเกินไปทั้งๆที่การที่ความเป็นห่วงกับความอยากรู้มาก มันก็สิสิมีขีดบางๆเส้นขีดอยู่มันใกล้ๆกันนั่นแหมไทเฮาก็รอฟังเบิ่งว่า คือเพิ่นรู้ตัวอยู่ดอก แต่เพิ่นจะเอาทางด้านกฎหมายมาจัดการ จะจัดการได้หรือบ่ได้ก็ลองเบิ่งว่าเงินสองแสนนั้นมันยังยังอยู่ในตัวของคนที่เอาไปบ่ในตัวของขี้ขโมย คุณย่าขอเอิ้นว่าขี้ขโมยเนาะถ้าลักเงินเขาเจ้าลักสิ่งของก็เอิ้นขี้ขโมยแหล้วไทบ้านเฮาภาษาอีสานไทเฮาเอิ้นขี้ขโมย ถ้าเบิ่งว่าสิจัดการได้ระดับใดตำรวจเพิ่นสามารถเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นสิจัดการเองไทเฮาก็รอฟังรอฟัง เพิ่นเปิดประเด็นมาปานนี้มันไม่ใช่คอนเทนต์นะคะบ่แม่นคอนเทนต์ถ้าไม่ใช่คอนเทนต์ก็อย่าไปอย่าไปตู่คน ตู่บ่ได้ อย่าไปอย่าไปคิดว่าเขาเป็นผู้จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นเขาต้องเอาไปแน่นอน เขาเป็นคนที่มีปัญหาโน่นนี่นั่น อย่าไปใส่ร้ายคนทางมีหลักฐานนะคะ ถ้าเราใส่ร้ายไปอย่างเงี้ย หลักฐานมันมี ถ้าเจ้าคิดเจ้าคิดในหัวใจเจ้าคิดไว้ในนี้มันจั่งบ่มีหลักฐาน ถ้าเบิ่งเด้อออกมาสิคือข้อยคิดบ่สิคือกูคิดบ่อืมถ้าถ้าคิดว่าจั่งซี้ถ้าออกมาแล้วเป็นคนที่เจ้าคิด เจ้าสิเข้าไปคอมเมนต์กูว่าแล้วจั่งซี้เออโอเค ถ้าถ้าความเป็นจริงมันออกมาแล้วตามที่เจ้าคิดไว้ แต่ถ้า คุณออกมาโพสต์ออกมาคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเมื่อไหร่ หลักฐานมัดตัวคุณแน่นอนเลย ชื่ออย่าลืมว่าเขาเขาตามได้แม้นว่าคุณจะจะเป็นแค่หัวขลออยู่ในโปรไฟล์ก็ซ่าง ตำรวจไซเบอร์ เขาสามารถแกะไปหาต้นตอของคุณได้ มันมีมันมีไลน์มันมีทางไปอยู่บ่แม่นสิคิดว่าบังหน้าไว้แล้ว เป็นใส่ชื่อแฝงนามแฝงเขาเจ้าสิเอาบ่ได้มันไม่ใช่นะคะ สมัยซุมื้อนี้เทคโนโลยีมันมันไวถ้าเพิ่นสิเอาอีหลีได้แน่นอน ถ้าเพิ่นไปแจ้งตำรวจไฟไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์เนาะเขาเจ้าเอิ้นนั่นล่ะ เขาเจ้าจับได้แน่นอน อย่าไปอย่าไปสร้างความเสียหายให้คนอื่นด้วยความสงสัยของตัวเอง โดยการเข้าไปอ่าไปบอกชื่อจั่งซี้นะ ไปเอ่ยนามเพิ่นไปอันนี้เพิ่นแล้วก็ไปอ้างเหตุผลว่าเพิ่นต้องเอาไปเพิ่นเป็นคนจั่งซั้นจั่งซี้ไม่ได้นะคะ การเล่นโซเชียลมันมีมันเป็นดาบสองคม เล่นดีคุณก็อยู่ได้เล่นบ่ดีนี่ ดาบนั้นคืนสนองโลดเดะ เป็นดาบสองคมสามารถเชือดเฉือนให้คนให้คนดีๆ ต้องรับโทษก็ได้ ต้องเสียหายทั้งด้านทั้งด้านชื่อเสียงก็ได้ อย่าเพิ่งไปเดา เพิ่นสิออกมาบอกดอก เพิ่นเปิดประเด็นมาปานนี้เพิ่นต้องมาปิดประเด็นแน่นอน เพิ่นบ่ปล่อยให้ไทเฮาโสเหล่ไปโสเหล่มา มันเกิดความเสียหายกับองค์กรเพิ่นอยู่คือกัน ไทเฮาใจเย็นๆ เดี๋ยวก็มีอะไรออกมาให้ดู คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ